มาก แย่เดี๋ยวมีอุบัติเหตุ เผื่อมีช็อตเด็ด อาจจะมีช็อตเด็ด จงถ่ายดูเผื่อจะมีมันจะมีช็อตเด็ด รู้จักว่าช็อตเด็ด ฮะ
ผ่าไฟแดงมาเลยครับ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เองอะไรนะทำอะไรนะที่ว่า คนกดเข้าไปยังไงนะจะได้เห็นเราเลย ยังไม่ได้ตั้งให้ใช่ไหม
มันตั้งไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ